กศน.อำเภอหนองมะโมง ได้จัดกิจกรรมโครงการกศน.อำเภอหนองมะโมง ส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต เพื่อคงพัฒนาการทางกาย จิต และสมองของผู้สูงอายุ โดยให้กศน.ตำบลทั้ง 4 ตำบลได้จัดกิจกรรมให้กับผู้สูงอายุในพื้นที่ตำบลของตนเอง โดยมีการจัดกิจกรรมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการให้ความรู้เกี่ยวกับการป้องกันเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 การเฝ้าระวังและป้องกันโรคฝีดาษลิง กิจกรรมส่งเสริมอาชีพ รวมถึงการออกกำลังกายและการรับประทานอาหารให้เหมาะสมกับช่วงวัย ผู้สูงอายุที่ได้เข้าร่วมกิจกรรมกับทางกศน.อำเภอหนองมะโมง ได้มีการนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันอย่างไร ขอเชิญทุกท่านรับชมได้เลยครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อนรงค์ อุ่นขวัญหรือชื่อว่าน้อย ตั้งแต่เข้าร่วมกิจกรรมผู้สูงอายุกับกศน.ผมก็ได้เอามาปรับใช้ชีวิตของผม ก็ได้สูตรมาจากกศน.นั่นแหละก็ได้มา ทำกล้วยหมักน้ำผึ้ง กับมะกรูดหมักน้ำผึ้งเอามาใช้ในครัวเรือน ของผมมันก็ดีอะ เห็นไปแล้วมันก็ดีนะ แก้ไอ้มะกรูดนี่ก็แก้ไอ แก้เสมหะแก้ คืนขันได้ทุกอย่าง มะกล้วยนี่ก็เป็นชูกำลังเป็นแก้ต่อต้านโรคมะเร็งเบาหวานได้
อ่า
ทุกอย่าง
แล้วน้ำผึ้งนี่พวกผลไม้ที่เอามาหมักนี่ไปหามาได้จากไหนครับเนี่ย
จากน้ำป่าข้างๆบ้านเนี่ยน้ำรั้วข้างบ้านก็เก็บสะสมเขาไว้แล้วก็ เอามาเก็บเอาไว้ก็เอา มาทำเนี่ย ก่อนทำเขาก็บอกว่ามันต้องทำให้สะอาดก่อน ก็ชวนคนตามข้างๆบ้านเนี่ยคนพวกหมู่พวกพี่ๆน้องๆไปเข้าร่วมชวนชักชวนเขา เขาก็บอกอยากไปน่าไปเหมือนกันนะเขาก็ไปที่เขาไปเขาก็ไป
อืมพอไปแล้วปุ๊บก็ได้กลับเอามาทำมาใช้อันนี้นะ
แล้วก็เอามาทำใช้ทำเปยวน ขายมั่งทำขายเนี่ยทำใช้มั่งทำขายมั่ง บางทีกศน.เขาก็มาชวนไป สอนเขามั่งอะไรมั่งขายทั้งออนไลน์ทั้ง โทรศัพท์ผมก็ไม่ค่อย
ไอ้เฟซบุ๊กเนาะ
ในเฟซบุ๊กเนี่ย
เป็นไงครับขายดีไหมครับ
มันก็ขายได้เรื่อยๆอ่ะ
อืมก็พอได้เป็นรายได้เสริมเนาะ
ว่าเป็นได้รายได้เสริม
ครับ
มันก็ยังดีกว่า นั่นเรายามว่างเราก็ทำสารเปยวนขายเขาสอนมาแล้วอะ
<laughs>
ผมขอขอบคุณกศน.อำเภอหนองมะโมงที่ได้ทำกิจกรรมผู้สูงอายุให้ได้ออกกำลังกายทั้ง มะกรูดหมักน้ำผึ้งกล้วยหมักน้ำผึ้งกิจกรรมส่งเสริมอาชีพให้มีรายได้เสริมชาวบ้าน ในคนในหมู่บ้านผู้สูงอายุ ในหมู่บ้านมา ออกกำลังกายมั่งอะไรทำยามั่งผมขอเชิญชวนทุกท่านที่ชมคลิปนี้มาร่วมกิจกรรมกับกศน.กันเยอะๆนะครับสูงวัยใจสมาร์ท <laughs>